กินของขม ชมสาวสวย ช่วยศาสนา หาของเก่า เล่าความหลัง เขาว่านี่คือองค์ประกอบของคนที่แสดงว่าเป็นสวนะครับ สวไม่ใช่วุฒิสภา ที่มาจากการเลือกตั้งหรือลากตั้งนะครับ แต่สวคือสูงวัย ก็จะมีพฤติกรรมอะไรประมาณนี้นะครับ เรานำวิดีโอเก่าๆ มาเล่าความหลังให้ท่านผู้ชมดูนะครับ วิดีโอนี้เกิดขึ้นในเทศกาลวันพ่อ วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันที่ ห้า ธันวาคือวันพ่อนะครับ โขลงช้างก็ออกมารอในช่วงนั้นนะครับ ปีนี้นำมาให้ดูอีกที นี่คือการเล่าความหลังนะครับ เรายังไม่ได้เป็นสว เพราะยังไม่ครบองค์ประกอบนะครับ ถึงจะกินของขมชมสาวสวย แต่การช่วยศาสนาของเรายังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ หัวใจยังเข้าป่าเข้าเขา ยังไม่ได้ชวนเราเข้าวัด หรือเดินธุดงค์นะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือหาของเก่า เราก็บอกตรงๆว่าถ้าเป็นไปได้เราก็จะหาของใหม่นะครับ อะไรใหม่ๆ ก็มักจะดีเสมอ เธอคนเก่า เก็บใส่กระเป๋า และยัดเข้าไว้ในห้องเก็บของนะครับ เธอใหม่ๆ ก็น่าจะสดใสมากกว่านะครับ ช่วงเทศกาลวันพ่อของทุกปี มีการบอกเล่า เก้าสิบ กันมานะครับ
พี่ขอขออย่าลุกหน่อยฮะ
ว่าช้างป่าเขาใหญ่
พี่ข้างหน้านั่งได้ไหมครับ นั่งได้ไหม
มักจะมีการมารวมโขลงกันแบบนี้นะครับ ปีที่แล้วไม่ได้มานะครับ ปีที่แล้วช้างมาในช่วงเดือนตุลานะครับ ที่มาค่อนข้างจะเยอะ แต่ไม่ได้คึกคักฮือฮา เหมือนช้างป่าในปี หกห้า นะครับ นี่คือปี หกห้า นะครับ วันที่ สี่ ธันวา เริ่มทยอยกันออกมาแล้วนะครับ ช่วงนี้ท่านผู้ชมที่ดูช้างป่าเขาใหญ่ ก็เริ่มมี เอฟ ซี นะครับ มีเพจต่างๆ ที่นำเสนอเกี่ยวกับช้างนะครับ โดยจะเป็นการยืนยันอัตลักษณ์หรือตัวตนของช้างแต่ละโขลงนะครับ แต่ละโขลงแต่ละตัว เดี๋ยวเราจะมาดูคอมเมนต์ของท่านผู้ชมนะครับว่าช้างป่าโขลงนี้เป็นช้างโขลงไหนนะครับ นี่ชุดใหญ่ออกมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ตัวนะครับ เรานับไม่ทันนะครับ น่าจะสัก ยี่สิบ บวกได้นะครับ นี่ทยอยกันมา มีช้างป่าตัวที่มีงาด้วยนะครับ รั้งท้ายนะครับ น่าจะเป็นการปกป้องโขลง ในการยกโขยงกันข้ามถนนนะครับ เจ้าหน้าที่ก็กันถนนให้เป็นแถวเป็นแนว ช้างป่าก็ปลอดภัย คนไปเที่ยวก็มีความสุขนะครับ นี่คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ น่าจะเป็นที่รักของใครๆนะครับ เราเองก็ขึ้นเขาใหญ่ ก็ทำเหมือนว่าไปสวนหลังบ้านนะครับ จะใกล้จะไกลแค่ไหน ถ้าพูดถึงช้างป่าเขาใหญ่เราก็ต้องไปนะครับ เมื่อสักครู่เดินข้ามถนนมานะครับ แล้วก็ตัดมาทุ่งหญ้าฝั่งตรงกันข้าม จุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับ ที่จะมีโอกาสเจอช้างป่าเขาใหญ่ ใครๆที่อยากดู ก็ลุ้นในช่วงเทศกาลนะครับ เทศกาลวันพ่อปีนี้ ไม่รู้จะมีแบบนี้หรือเปล่านะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี ช้างป่าเขาใหญ่ ก็มีเพจช่องใหญ่บางช่องนะครับ ที่เขาทำอัตลักษณ์ช้างป่า สามารถแยกแยะได้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับ ถ้าเป็นไปได้ ก็จะฝากพี่พลาย ช่วยดูให้หน่อยนะครับว่าช้างป่าโขลงนี้เป็นโขลงไหนนะครับ หรือถ้าท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี มีข้อมูลดีๆก็แนะนำด้วยนะครับ เรายอมรับว่าเราแยกไม่ออกนะครับ ส่วนช้างที่มีงา ถ้าเราจำไม่ผิดคล้ายๆเป็นพี่บิด หรือพลายไฮบริดของนครนายกนะครับ ดูงาบิดบิดงาทางๆ แบบผิดปกตินะครับ จริงเท็จประการใด เราก็เปิดช่องทางให้ช้างป่าเขาใหญ่มาแถลงข่าวได้นะครับ และเราก็เชื่อว่าท่านผู้ชมบางท่าน มีความสามารถพิเศษในการแยกแยะช้างนะครับ ส่วนเราเองก็ยอมรับสภาพ ช้างทุกตัวก็เหมือนกันอย่างกับช้างนะครับ ถ้าไม่ใช่ตัวเด่นตัวดัง ไม่ใช่พังโดดๆแล้วก็แยกไม่ออกนะครับสำหรับข้อมูลช้างป่าเขาใหญ่ จะมีข้อมูลติดไว้ที่อาคารที่น้ำตกเหวนรกนะครับ ใครที่เข้าไปในอาคาร ก็จะมีป้ายข้อมูลการศึกษาช้างป่านะครับ ศึกษาในปี หกหนึ่ง นักวิชาการบอกว่าน่าจะมีประมาณสัก สามร้อย ตัวบวกๆนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ตามแนวป่า ใกล้แหล่งชุมชนนะครับ แต่สำหรับโขลงช้างป่าเขาใหญ่ ที่เราเห็นกันบ่อยๆมีไม่กี่โขลงนะครับ โขลงเด่นที่สุดก็คือ โขลงพังแม่ด้วนนะครับ อีกโขลงหนึ่งก็คือโขลงแม่ขาโกง ที่นครนายกนะครับ ส่วนโขลงอื่นๆ อย่างทีมตลอ ก็ดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของโขลงของพังแม่ด้วนนะครับ เขาก็เดินสลับไปสลับมา ช้างป่าที่ถ่ายได้ก็แค่ประมาณนี้นะครับ ที่บอกว่ามีร่วม สามสี่ร้อย ตัว ไม่รู้อยู่ตรงจุดไหนนะครับ จึงสรุปว่าช้างป่าที่เดินไปเดินมา ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ สัก สี่ห้าสิบ ตัวได้นะครับ รวมทั้งช้างพลาย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าแยกย้ายหากินตาม พื้นที่ของตัวเองนะครับ ส่วนพื้นที่บนอุทยาน ที่ผ่านเข้าหานักท่องเที่ยว ก็อาจจะเป็นโขลงเดิมๆแบบนี้นะครับ และขอรบกวน เอฟ ซี ฝากบอกอีกทีนะครับว่าช้างโขลงนี้เป็นช้างโขลงไหนนะครับ
กดกด continue continue shutter นะ อาจจะกดแช่นะ มันรู้เรื่องนี้หลายภาพ กดไปกดไป